ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องสิน พารวยทุกๆ คนเนาะครับเนาะ ครับ ก็มาตามกันต่อครับกับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 23 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ครับ สำหรับหวยลาวพัฒนางวดที่แล้ว จับคู่ก็หลุดคือเก่าครับ ยังหลุดอยู่เด้อครับเด้อ จับคู่ก็ดี ส่วนเลขเด่นก็ยังเข้าคือเก่าครับ เด่น 760 ข้างบนออก 789 ข้างล่างออก 87 ครับ เข้า เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวครับ เด่น 7 กับ 0 เอา 7 ครับ ต่อได้จับคู่บ่มีครับ จับคู่บ่เข้าเนาะครับเนาะ แต้ม 7 บวก 8 เป็น 15 เข้าแต้ม 5 ครับ นี่นะครับ เข้าแต้ม 5 ครับ เข้าแต้ม 5 ครับ สามเลขแต้มก็ยังเข้าคือเก่าครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวก็เข้าคือเก่าครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเข้าเลข 7 ครับ วันเลยจับคู่หลุดเนาะครับเนาะ หลุด หลุดครับ ครับ วันนี้ก็มาตามกันต่อครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวต้องติดหนึ่งตัวแน่นอนครับ ติดหนึ่งตัวแน่นอน ครับ ก็มาเบิ่งกันเลยครับ ลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ 23 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ครับ เด่นสามตัวครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัว เด่น 8 2 1 ครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เด่น 8 กับ 1 ครับ 8 กับ 1 วิ่ง 1 ครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัว เด่น 8 2 1 ครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เด่น 8 กับ 1 ครับ งวดนี้ วิ่ง 1 ครับ คิดว่า 1 คือสิมานะครับงวดนี้ ถึงเวลามาแล้วครับ เลข 1 ส่วนเลขจับคู่เนาะครับเนาะ จับคู่ก็สิมี 15 16 19 ถ้า2มา2 2 6 2 7 2 9 8มา ถ้า8มาก็จะมา 80 84 86ครับ เลขแต้ม แต้ม 6 7 8 9 0 2 6 7 8 9 0 2ครับ เลขที่เขาแต้ม1 1 5เขาแต้ม6ครับ15 6แต้มแต้ม6 16แต้ม7ครับ19แต้ม0 26แต้ม8ครับ27แต้ม9 29แต้ม1แต้ม1บ่มีครับ80แต้ม8แล้วก็มาเรียกสิเขาแต้มหลายครับวันนี้8 84แต้ม2ครับ86แต้ม4บ่มีครับ เด่นเนาะครับเนาะ จุดเด่น เด่นตรง มากพอครับเด่นตรง เนี่ยถ่ายหลักสิบหลักหน่วยบนรถกระสิบ มาอยู่แน่เนาะครับ วิ่ง1ครับ เด่น15 16 19ครับ15 16 19 5 1 6 1 9 เน้นนะครับ เน้นสองคู่ครับ 16ครับ เน้น16 15ครับ สองคู่นะครับ 16 15 19ถ้าสามตัว ถ้า8มา 680 80 สองตัว680 29ไม่เข้าแต้ม แต้ม1บวก5เป็นแต้ม6 6 5เป็น6เป็นแต้ม6จับใจตัวที่บอกเขาแต้มด้วยครับ5 2 9ครับ1 5บวก2เป็น7 7บวก9เป็น16แต้ม6 6บวก8เป็น4แต้ม4บ่มี เขียนผิดบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ก็แต้มบอกเขาก็มี สองคู่ครับไปเสี่ยงโชคเบิ่งนะครับเด้อ สองคู่ สองคู่9แต้ม6เอา619แต้มคู่หนึ่งนะครับ619 619 1บวก9เป็น0 0 1บวก9เป็น10 10บวก6เป็น16แต้ม6ได้แล้วแต้มเข้าแต้มแล้วทีนี้ นี่เอามาแทนคู่นี้ได้ครับอันนี้ จับแต้มผิดครับปกติที่จับ มันจับแต้มผิดตัวนี้มันบอกเข้าแต้มครับ6มันแต้ม4โมมี่เนาะครับเนาะ เลยเด่นเป็นตัวนี้ได้ครับอันนี้ นะครับเนาะ สองคู่ครับ อ่ะออกหยังบัดนี้ ครับ อ่ะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะครับเนาะเพื่อมีโชคมีลาภเนี่ยก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นพ่อแม่พี่น้อง FC จงพิจารณาญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสินพารวยเพื่อเป็นกำลังแรงใจ เนาะครับเนาะดูคลิป บ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะจะขอขอบพระคุณหลายๆเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งสองสินพารวยจงโชคดี มีเงินใช้หลายๆทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับ สวัสดีครับ